โอเคครับ ก็หุ้นเด่นเนี่ยเป็นหุ้นที่เราเลือกย้ำต่อเนื่องมาตั้งแต่วีคที่แล้วนะ ที่เรียกว่า เอ่อ เราค่อนข้างที่จะ คือจริงๆเราเชียร์มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ เราเลือกเป็น top pick ของปีนี้นะ ของปีสองพันยี่สิบสี่
อืม
แล้วก็วีคที่แล้วเหมือนพี่อ๋องบอกว่ามีสัญญาณบวกมานะครับ
อ่า
เรื่องของกำไรไตรมาสที่สี่ วันนี้เลยหยิบมาย้ำอีกทีหนึ่งนะ เป็นหุ้นเด่นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ก็คือตัว MINT นะฮะ วันนี้พี่อ๋องมีออก paper ด้วยนะ ติดต่อขอจากทาง ไอ ซี ได้นะครับ
ครับก็เรา preview นะครับไตรมาสสี่เนี่ยนะครับก็หลักๆเนี่ยคิดว่าน่าจะลุ้นทั้งโต คิว ออน คิว แล้วก็ year on year ได้นะครับก็เราทำโตสัก สามเปอร์เซ็นต์ year on year เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว หลักๆเนี่ย RevPAR ของโรงแรมในไทยแล้วก็ยุโรปเนี่ยโตดีนะครับเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ธุรกิจ food เนี่ยก็ยังน่าจะดีต่อเนื่องนะครับทีนี้ทรงจะเป็นอย่างนี้ครับก็คืออย่างที่นิกโชว์เนี่ยนะครับก็คือว่า ยุโรปเนี่ยเข้าสู่ Low season ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเทียบ คิว ออน คิว อ่ะอาจจะ soft ลงบ้างนะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเทียบกับ pre covid เนี่ยก็ถือว่า RevPAR เนี่ยสูงมามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทรงค่อนข้างดีแล้วก็กำไรเนี่ยเราคิดว่าเราเคาะออกมาถ้าเฉพาะของ
ครับ
เอ็น เอช เนี่ยก็อาจจะหย่อนจาก คิว สาม นิดนึงนะครับมาอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเฉพาะของส่วนของ เอ็น เอช Hotel นะครับแต่ว่าไฮไลท์เนี่ยคือเมืองไทยที่ดีขึ้นมากๆเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้เนี่ยครับ RevPAR เนี่ยของเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ก็สูงกว่า pre covid ไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้ฝั่งที่เป็นตัว non เอ็น เอช นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยซึ่ง food เนี่ยเขาฟื้นมาดีอยู่แล้วนะครับทีนี้ได้พอร์ตไทยเข้ามาช่วยด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ยน่าจะฟื้นนะครับทำให้โดยรวมเนี่ย ทั้งพอร์ตเนี่ยก็คิดว่าจะทำกำไรออกมาได้สักประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับถ้าเทียบ คิว ออน คิว เนี่ยเห็นว่า non เอ็น เอช แล้วก็ทำขึ้นมาสักประมาณ จากสามร้อยมาเจ็ดร้อยนะครับโดยประมาณอ่านะครับก็ส่งคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทำให้ จบปีเนี่ยนะครับ MINT เนี่ยน่าจะได้กำไรประมาณ เจ็ดพันเจ็ดสิบ ล้านโดยประมาณก็สูงกว่า pre covid ละนะ pre covid นี่คือเจ็ดพัน
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามละนะครับแล้วก็คิดว่าส่งน่าเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ เราก็ปรับปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มนะครับตาม assumption ที่คิดว่าทางยุโรปน่าจะโตต่อแต่อาจจะโตไม่เยอะละนะครับแล้วก็เมืองไทยเนี่ยที่เทรนด์มาค่อนข้างดีนะครับคุณบิวให้สัมภาษณ์เมื่อต้นปีว่า เดือนมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ย forward booking เนี่ยนะครับโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเราก็เลยทำกำไรเนี่ยโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ แปดพัน ล้านนะครับ ซึ่งกำไรตรงนี้ก็คิดเป็น
อืม
พี อี แค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เท่านะเท่านั้นนะครับซึ่งค่าเฉลี่ยกลุ่มของ โรงแรมเนี่ยก็เทรดกันเกือบสามสิบอยู่แล้วนะครับโดยปกตินะครับแล้วก็ของตัวมินเองเนี่ยในอดีตก็เทรดสามสิบ นะครับ ฉันถือว่าไม่แพงแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยถ้าเทียบกับโรงแรมแบบ ที่ยุโรปนะครับเราลองไปดูชาร์ตละโรงแรมที่ที่ที่ ยู เอส นะครับที่ ยู เอส เนี่ย ราคาหุ้นเนี่ยเกิน pre covid ไปหมดแล้วนะครับเลเวลประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ของ MINT เนี่ยถ้าดูราคาหุ้นเทียบกับปี สองพันสิบเก้า อ่ะยังหย่อนกว่าอยู่ประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตรงนี้มี gap พอสมควรนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่า ยุโรปของ MINT ที่ดีเนี่ยนะครับก็น่าจะ maintain โมเมนตัมแล้วก็ไทยที่ดีขึ้นเนี่ยก็น่าจะส่งโมเมนตัมในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ได้นะครับ
ครับผม Pre COVID เนี่ยราคา MINT อยู่ที่ประมาณแถวๆ สี่สิบ นะ
อืม
สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวขอดูเช็คอันนี้ดีกว่า เพราะว่า MINT มี แบบ เอ่อ เขามีเพิ่มทุนมาตอนโควิดเนาะ
เพิ่มทุน
แต่ว่าเดี๋ยวขอดูใน
ครับ
Aspen ดีกว่าว่า ก็เข้าใจว่าน่าจะอยู่โซนประมาณนั้นเนาะพี่อ๋อง สี่สิบ แถวๆนั้นนะครับ
ใช่ก็คิดว่า
อืม
น่าจะ ต่ำกว่าสักอย่างน้อยมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับปี
ใช่
สองพันสิบเก้า
เนี่ย สี่สิบสาม ด้วยซ้ำนะครับ โซนประมาณนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้ากำไรกลับมา นิวไฮ ราคาหุ้นก็ ก็ลุ้นๆว่าควรจะต้องกลับไปใกล้กับ ไฮ ในช่วงนั้นมากกว่านี้ นะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อ ตอนนี้เนี่ย valuation ของ MINT ก็ยังเรียกว่าถูกเป็นอันดับ ต้นๆของกลุ่มนะ จริงๆ ถ้ามองในนี้ พี อี เนี่ยถูกสุดในกลุ่มนะ
ครับอืม
คนอื่นนี่
ใช่ ครับ
ยี่สิบ ปลาย สามสิบ นะครับ เอ่อ P book เนี่ย ถ้าจะแพ้ก็ เอ่อ อาจจะแพ้แค่ตัวที่แบบ เทรด เทรดต่ำ book อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แพ้ เอ็น ดับเบิลยู ซี แพ้ เอส เอช อาร์ แพ้ Beyond ที่เหลือเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แพงกว่ากลุ่มเลยสำหรับตัว MINT นะครับ แล้วก็ราคาเป้าหมายขยับขึ้นบาทหนึ่งใช่ไหมครับพี่อ๋อง
ใช่ครับก็จาก สี่สิบสาม มา สี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ปรับกำไรเพิ่มสักประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม แรงหนุนของปีนี้เนี่ยจริงๆที่ยุโรปก็จะมีเรื่องของ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะที่จัดในเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศส แต่ว่าไฮไลท์น่าจะน่าจะอยู่ที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ มากกว่า นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขามีโรงแรมที่เยอรมันเนี่ยสักประมาณหนึ่งในสี่เหมือนกันนะครับของตัว เอ็น เอช Hotel เนี่ยนะครับ
โอเคครับ
อืม
อ่ะ ย้ำ MINT อีกทีนึงนะ เป็น top pick วันนี้นะครับ ราคาเป้าหมาย สี่สิบสี่ บาทนะครับ